ครับเมื่อวานนี้ผมถามท่านค้างไว้เรื่องว่า เรามีทีวีเดิมอยู่ หกเจ็ด ช่องโอ้โหกว่าจะได้มาแต่ละช่องสองสี่เก้าแปดเปิดทีวีช่องสี่บางขุนพรหมแล้วก็มาเป็นช่องเจ็ดขาวดำช่องเจ็ดขาวดำก็มาเป็นช่องห้าอ้าวก็มีช่องเจ็ดสีมีช่องเก้ามีช่องสามมีช่องสิบเอ็ดมีไทย พี บี เอส มีไอทีที่มาจากไอทีวีกว่าจะเพิ่มได้แต่ละช่องโอ้โหใช้เวลานานมากนี่ท่านมาถึงเอาไปเลยยี่สิบสี่ช่อง
ครับ
ผมถามค้างเมื่อวานว่า ทำไมไม่ขยับไว้มั่งทำไมปล่อยพรวดพลาดเลยยี่สิบสี่ช่องพื้นฐานอะไร
คือคือจำนวนก่อนนะครับ
เอาจำนวนก่อน
การที่จะให้คนมา ใช้บริการทีวีภาคพื้นดินหรือรับบริการทีวีภาคพื้นดินเนี่ยจำนวนมีส่วนสำคัญ
อ๋อ
ท่านไปซื้อจานดาวเทียมรับได้สามร้อยช่องช่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เออสามร้อยช่องเออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าพอมาสู่ทีวีดิจิตอลแล้วมีแปดช่องสิบช่องนี้คนก็เลิกคิดแล้วนะครับนั่นคือประการที่หนึ่งนะครับ
อ๋อไม่ เออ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 
ประการที่สองเราก็เริ่มต้นกระบวนการคิดจากการที่เราบอกว่าโอเคเราควรมีช่องจำนวนเท่าไหร่อันนี้กระบวนการคิดนี้ใช้เวลานานพอสมควรนะครับไม่ใช่สั้นๆเราเริ่มต้นจากการบอกว่าทีวีประเทศไทยมีสามประเภท
อ่าฮะ
บริการธุรกิจสาธารณะชุมชน
อืม อืมอืมบริการธุรกิจสาธารณะชุมชน
กฎหมายบอกแค่ว่าชุมชนควรจะสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย
อืม
กฎหมายบอกว่าอย่างนั้น
ครับ
เราเอาแล้วสาธารณะล่ะธุรกิจควรเป็นเท่าไหร่
อืม
มาถึงปั๊บเราก็ ชุมชนก็คือทีวีชุมชนให้บริการเพื่อประโยชน์ชุมชนสาธารณะก็ให้บริการเพื่อประโยชน์สาธารณะ
ฮะ
บริการธุรกิจมีประโยชน์สาธารณะมีสาระแต่ก็มีความมุ่งหมายทางธุรกิจ
ครับ
เราเริ่มต้น concept ที่หนึ่งบอกว่าถ้างั้นก็ ห้าสิบ ห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
ชุมชนบวกสาธารณะที่มุ่งเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ธุรกิจเนี่ยมุ่งเพื่อประโยชน์ ของส่วนรวมด้วยละแล้วก็บริการทางธุรกิจด้วยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
ครับ
พอเริ่มอย่างนั้นปั๊บเราก็บอกว่า ทั้งสองส่วนเนี่ยต้องสมดุลนะ ห้าสิบ ห้าสิบ
อืม
พอ ห้าสิบ ห้าสิบ ปั๊บเรามาถึงเราดูว่าธุรกิจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยธุรกิจควรมีกี่ช่อง ตอนนั้นเนี่ยมีทีวีดาวเทียมหลายช่องมากเป็น สี่ห้าร้อย ช่อง
ครับ
นะครับบวกด้วยฟรีทีวีอีกเราก็ให้มหาวิทยาลัยสองมหาวิทยาลัยไปทำ research มาว่า สี่ห้าร้อยช่องเนี่ยมีคนดูอยู่กี่ช่อง
อืม
มหาวิทยาลัยก็ไปทำ research มาแล้วบอกว่า ใน สี่ห้าร้อย ช่องนะมีคนดูอยู่มากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ช่อง
ดูมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า ช่อง
ใช่ครับ
นี่เรียกว่ามากแล้วนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์มากกว่า
ใช่ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
มากกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ยี่สิบห้าช่องหมายความว่าที่เหลือเนี่ยอีกหลายร้อยช่องเนี่ยเขาทำเองดูเองไม่มีคนดู
ยี่สิบห้าช่อง อ้าว
เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นการที่จะให้คนประกอบกิจการทางธุรกิจเนี่ยอยู่รอดได้ฟรีทีวีเนี่ยมันไม่ควรเกินยี่สิบห้าช่อง เพราะฉะนั้นเลยมาจบลงที่เราให้มียี่สิบสี่ช่อง
อ๋อ อ๋อมากไปก็เฝือน้อยไปก็ไปสู้กับไอ้ปริมาณพวกนั้นไม่ไหวถูกกลืน
ใช่ครับถูกกลืนนะเพราะฉะนั้นยี่สิบสี่ช่องถามว่ายี่สิบห้าช่องที่มากกว่า
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในวันนั้นเนี่ยอย่าลืมว่ามีอยู่สองช่องที่มีคนดูเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ยังมีคนดูเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอยู่อีกตั้งตั้งจำนวนหนึ่งนะครับ
อ่า อันนี้รวมทั้งฟรีทีวีด้วยที่ท่านว่าเนี่ย
รวมทั้งฟรีทีวีด้วยครับ
ก็คือพอจะเดาออกอะ
ครับ
ว่าว่าว่าสองช่องที่ว่าเนี่ยคืออะไรเออเออเออ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ที่เหลือก็ยัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าเพราะฉะนั้นการออกใบอนุญาตฟรีทีวียี่สิบสี่ช่องเนี่ยผมคิดว่า เขาควรมีคุณภาพเพียงพอที่จะมีเรตติ้งมีมีคนดูสัก หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ มี สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นี่หมายความว่าเขาสามารถอยู่รอดได้ละ
อืมอืมครับ
นะครับตามกระบวนการในปัจจุบันเพราะฉะนั้นนั่นคือเป็นที่มาของยี่สิบสี่ช่อง
ครับ
นึงนะครับที่พอยี่สิบสี่ช่องปั๊บเรามาดูความถี่ยี่สิบสี่ช่อง
อ๋อ
พออ่าฝั่งธุรกิจยี่สิบสี่ช่องมันก็สาธารณะบวกชุมชนก็ยี่สิบสี่ช่องเป็นสาธารณะสิบสองช่องและชุมชนสิบสองช่อง
ครับ
เพราะฉะนั้นชุมชนก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สาธารณะก็
อ๋อ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอเค
ธุรกิจก็
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
พอยี่สิบสี่ช่องนั้นปั๊บเราก็มาดูว่าความถี่ที่เรามีอยู่เนี่ยในยี่สิบสี่ช่องเนี่ยจะเป็น High Definition ได้กี่ช่อง
คมชัดสูง
เพราะว่าเราต้องการสูงสุด
อืม
เพราะจากยี่สิบสี่ช่องความถี่ที่เรามีอยู่สามารถเป็น High Definition ได้เจ็ดช่อง
ได้เจ็ดช่อง
นะครับเพราะฉะนั้น ก็มาคิดต่ออีกว่าเราจะประมูลทางธุรกิจจริงๆสาธารณะและชุมชนเนี่ยเขามุ่งประโยชน์สาธารณะอยู่แล้วแต่ถามว่า ในทางธุรกิจเนี่ย ถ้า เขาให้บริการสาธารณะด้วยเนี่ยมันจะดูน่าสนใจกว่าทางกลุ่มสาธารณะและชุมชนด้วยซ้ำไปเพราะเอกชนเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมครับ
อืมถูกต้องใช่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  ใช่ ครับฮะ
ให้ความรู้ก็ยังมีเทคนิคที่ทำให้คนสนใจ
ฮะฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกว่าแม้กระทั่งธุรกิจเนี่ยเราทำยังไงที่จะให้คนที่ทำธุรกิจเนี่ยให้ประโยชน์สาธารณะเพิ่มขึ้น
อืม
มันก็มาสู่การจัดหมวดหมู่
ครับ
จัดหมวดหมู่ทำยังไงเราบอกว่ามีหมวดหมู่เด็กด้วยช่องเด็กสามช่องสามช่องหมายความว่ายังไง คอนเทนต์ไม่ควรที่จะเป็นอะไรที่เด็กไม่สามารถดูได้
อืม
นะครับประการที่สองมีช่องข่าวสารสาระ
ครับ
มันก็ควรที่จะมีข่าวสารสาระมากกว่าปกติที่กฎหมายกำหนด
ครับ
กฎหมายกำหนด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่องนี้มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งช่องเด็กและช่องข่าวสารสาระเนี่ยเป็นช่องที่กสทช.ได้สร้างเงื่อนไขเพื่อบริการสาธารณะเพิ่มขึ้นในช่องธุรกิจ
โอ้ครับครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าในการประมูลเราก็ยอมรับในราคาที่ต่ำลง
อืม
แต่เราได้ประโยชน์สาธารณะเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนั้นเป็น concept ที่สำคัญว่าพอ ยี่สิบสี่ ช่องเรามีช่องเด็กสามช่องช่องข่าวสารเจ็ดช่องช่อง Standard Definition ที่เป็นช่องทั่วไปเจ็ดช่องช่อง
ครับ
High Definition อีกเจ็ดช่องนะครับ
นี่คือที่มายี่สิบสี่ช่อง
ที่มายี่สิบสี่ ช่องครับ
แต่ก็แปลว่าเรายังมีคลื่นที่จะ เอามาใช้ประโยชน์ได้อยู่อีกไม่ใช่มีแค่นี้ดิจิตอลเนี่ย
มัน คืออย่างนี้ครับ
ครับ
เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้มันหมายความว่าเราไม่จำเป็นว่าเราต้องขยายมันไปมากกว่านี้
ครับ
เราเห็นอยู่ว่าการอนุญาตการประมูลครั้งนี้เนี่ยกสทช.เนี่ยไม่ได้ ตั้งใจว่าจะต้องมีคนเข้ามามากที่สุดเราดูความอยู่รอดทางธุรกิจของเขาด้วย
ครับ
นะครับดูว่า ยี่สิบสี่ ช่องเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ ยี่สิบสี่ ช่องนี้จะอยู่รอดในเชิงธุรกิจ
ก็แปลว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย
ครับ
จะเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยต้องใช้เวลาอีกนาน
ผมคิดว่าจะไม่เป็นการยุติธรรมเลยถ้ามีการเพิ่มช่อง
อืม สำหรับคนที่ไปประมูลคราวนี้อืม
มาอีก ใช่ครับเพราะว่าเรามีระยะเวลา สิบห้า ปีของการให้ใบอนุญาตในคราวนี้และคนทุกคนที่เข้ามาประมูลเนี่ยเขาได้คำนวณบนพื้นฐานว่าใน ยี่สิบ ใน สิบห้า ปีนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงบริบทในกิจการโทรทัศน์เกิดขึ้น
อืม
จะต้องไม่มี
ครับ
ความตื่นเต้นของการที่อยู่ๆมีช่องใหม่เพิ่มขึ้น
ครับ สุด
นะครับ
สุดท้ายของช่วงนี้แล้วระบบเดิมอนาล็อกจะค่อยๆหายไป
ระบบเดิมอนาล็อกจะค่อยๆหายไปครับตาม
ทีวีที่มีอยู่ ห้าหก ช่องตอนนี้เขาต้องปรับตัวของเขาไปสู่โหมดดิจิตอลเหมือนกัน
ส่วนใหญ่จะไปสู่ดิจิตอลออกอากาศคู่ขนานทั้งหมดนะครับอย่างช่อง
ครับ
ห้า ช่อง สิบเอ็ด ไทย พี บี เอส ก็ออกอากาศคู่ขนานในประเภทสาธารณะ
เขายังอยู่ได้
ยังอยู่ได้
พอวันหนึ่งอนาล็อกหมดไปเขาก็มีดิจิตอลมาสวม
ใช่ครับ
พวกนี้ไม่ได้ล้มหายตายจาก
ไม่ได้ล้มหายตาย
แต่ระบบอนาล็อกล้มหายตายจาก
ใช่ครับ
โอ้
แล้วก็อย่างช่องเก้าช่องเก้าช่องเจ็ดก็อาจจะออกอากาศคู่ขนานช่องสามก็อาจจะออกอากาศคู่ขนานส่วนใหญ่นะครับ
ครับ ครับแต่สรุปว่าจากนี้ไป ยี่สิบช่องนี้ยี่สิบสี่ช่องนี้ก็คือโทรทัศน์จะเรียกอะไรโทรทัศน์แห่งชาติ
ใช่ครับเป็น
โทรทัศน์หลักของประเทศ
จริงๆผมต้องเรียนว่าการประมูลที่ผ่านมามีการประมูลสองอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือการประมูลคลื่นความถี่
ครับ
อย่างที่สองก็คือการประมูลสิทธิของการเป็นทีวีแห่งชาติฟรีทีวีที่เป็นบริการสาธารณะที่ทุกคนต้องสามารถดูได้
ครับ
นั่นคืออย่างที่สองเนี่ยสำคัญกว่าอย่างที่หนึ่งด้วยซ้ำไป
ครับฉะนั้นไม่ไม่ต้องสงสัยว่าทีวีดิจิตอลเป็นทีวีดาวเทียมหรือเปล่าเป็นเคเบิลหรือเปล่า เป็นทีวีหลักของประเทศเป็นทีวีแห่งชาติอ้าวพักสักครู่แล้วถึงคำถามเรื่อง เคเบิล ทีวีดาวเทียมวิทยุชุมชนช่วงหน้าครับ
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ๊ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ
แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
ถ้าวันหนึ่งคุณเริ่มรู้สึกแบบนี้ หัวใจเต้นแรงบ่อยๆ
ดังเจ้านกผูบิน บินไปไกล
หน้าแดงโดยไม่รู้ตัว
หัวใจฉันก็ลอยู่ไป
จๆก็ยิ้มได้โดยไม่มีเหตุผล
โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
นั่นแหละความรู้สึกของการตกหลุมรัก เมืองไทยทำให้คุณตกหลุมรักได้ทุกวัน ออกไปสัมผัสแล้วคุณจะหลงรักประเทศไทย
ห้าปีนับจากนี้เป้าหมายของเราคือสร้างความเท่าเทียมให้กับคนไทยอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรได้มีโอกาสเข้าถึงได้ใช้ได้รับรู้ได้เห็น สัมผัสได้จริงกับชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้น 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 และดียิ่งขึ้น ด้วยโครงการ ยู เอส โอ ภารกิจขยายโครงข่ายบรอดแบนด์ให้เข้าถึงทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
ท่านครับในช่วงของสุญญากาศที่เราไม่มีกสช กฎหมายรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สองห้าสี่สาม และพอ กลไกกสชเกิดไม่ได้ก็มีช่องว่างวิทยุชุมชน
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาประเมินว่าเป็นหมื่นแต่ผมไม่รู้ล้มหายตายจากไปเท่าไหร่นะ
ครับ
ก็สร้างปัญหามากมายต่อมามีเคเบิลและมีโทรทัศน์ดาวเทียมก็ยังมีปัญหามากมาย ผมรู้ว่าท่านกำลัง วางอะไรวางอเจนดาที่จะจัดระบบจัดระเบียบอยู่
ครับ
สุดท้ายจะเป็นยังไง
เอาเอาในส่วนวิทยุก่อนนะครับ
วิทยุก่อน
พูดสั้นๆนะครับคือว่าก่อนมีกสทช.ก็มีเป็น เจ็ดแปดพัน สถานีแล้วนะครับ
<laughs> ก็ดักไว้ดักไว้ดักไว้
ครับเพราะฉะนั้นอพอมีกสทช.เราจัดระเบียบเราแบ่งออกเป็น ขั้นต้นขั้นกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับ
ฮ่าฮ่า
ขั้นต้นแล้วก็ ขั้นต้นก็คือเราได้ดำเนินการไปตั้งแต่ปีสมัยห้าหนึ่งห้าสองมีการขึ้นทะเบียนเล็กน้อยนะครับ
ขึ้นทะเบียนไว้อ่าฮ่าฮ่า
พอ มีกสทช.เราก็มาสู่โหมดระดับระยะกลางระยะกลางทำยังไงให้เขาเข้ามาขอเรียกว่าทดลองประกอบกิจการ
ฮ่า
คล้ายๆประกอบกิจการจริงแต่ไม่ได้เป็นการอนุญาตนะครับก็อนุญาตให้เขาทดลองแต่มีการกำกับดูแลเหมือนกับการประกอบกิจการจริง
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราออกใบอนุญาตทดลองประกอบกิจการไปแล้วทั้งหมด สี่พันห้าร้อย กว่าใบอนุญาต
ไม่อนุญาต
นะครับจากทั้งหมดที่ยื่นขอมาประมาณ
ก็แบ่งหมวดหมู่เหมือนกันโฆษณาได้กับโฆษณาไม่ได้แล้วแต่จะไปอยู่กรอบไหน
ใช่ครับถ้าเป็นถ้าเป็นชุมชนก็โฆษณาไม่ได้
อ่า ฮะ
ถ้าเป็นสาธารณะก็ โฆษณาภาพลักษณ์ได้ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีของธุรกิจก็โฆษณาได้ตามปกตินะครับ
สุดท้ายขีดเส้นใต้จริงๆสุดท้ายวิทยุชุมชนจะจบลงไงหลังจากจดจัดระเบียบแล้วจะเป็นยังไง
พอจัดระเบียบอันนั้นเป็นแค่ระยะกลางนะครับระยะยาวเนี่ยเรากำลังเดินหน้าเรื่องของวิทยุระบบดิจิทัล
อ่าอ่า
ซึ่งอันนั้นจะมีความถี่ใหม่
อ๋อ
แล้วก็มีจำนวนของใบอนุญาตที่เพิ่มขึ้นนะครับ วิทยุชุมชนจริงๆเนี่ยอาจจะอยู่ที่คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม ปัจจุบัน แต่คลื่นประเภทสาธารณะอาจจะอยู่ที่ เอ เอ็ม บวกกับดิจิตอลนะครับ
อ่า
คลื่นธุรกิจก็อาจจะอยู่ที่ดิจิตอล เพราะฉะนั้นเราก็จะ move วิทยุไปสู่ระบบดิจิตอลเช่นเดียวกับโทรทัศน์ เป็นการแก้ปัญหาระยะยาว
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าสมมุติพอ วิทยุดิจิตอลมา
ครับ
ในรถผมผมติดวิทยุดิจิตอลรถท่านก็ติดวิทยุดิจิตอลวิทยุชุมชนซึ่งเป็นระบบเดิมก็เข้ามาในนี้ไม่ได้
ถูกต้องครับ
อ๋อ
เครื่องรับอาจจะเป็นหลายระบบนะครับ ปัจจุบันเรารับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ ต่อไปอาจจะเป็น เอเอ็ม
อ๋อ
เอฟ เอ็ม และดิจิตอล
อ๋อ นั่นเป็นการจัดจัดจัดระจัดระเบียบโดยปริยายเลย
โดยปริยาย
โดยปริยายเลยเอาละตรงนั้นเห็นปลายทางอยู่
ครับ
โทรทัศน์ดาวเทียม
โทรทัศน์ดาวเทียมทีนี้มันเป็นอย่างนี้เดิมเนี่ยประชาชนเนี่ยมีช้อยเยอะแยะเลย เพราะว่ามันไม่เป็นระบบระเบียบ
อืม
มีคนเกิดขึ้นมากมายใครอยากทำทีวีลงทุนนิดหน่อยก็ได้ทำทีวี
ฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้แล้วว่า ทีวีดิจิตอลภาคพื้นดินเนี่ยจะเป็นฟรีทีวีที่เป็นหลักนะครับ แล้วนั่นคือฟรีทีวีถามว่าถ้าคนมีเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์เพียงพอที่จะรับชมแล้วเนี่ยการที่จะรับชมเพิ่มขึ้นมันต้องเป็นอะไรที่พรีเมียมกว่าฟรีทีวี
อืม
เพราะฉะนั้น สิ่งที่กสทช.กำลังดำเนินการผมเรียนได้เลยว่าเราจะขับเคลื่อนไปสู่ระบบที่มีสองระบบคือระบบที่เรียกว่าฟรีทีวีและระบบที่เรียกว่าเพย์ทีวี
อืม
ในขณะที่เพย์ทีวีนั้นเนี่ย คนที่ดูเพย์ทีวีจะต้องสามารถดูฟรีทีวีได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่
อืม คำว่าเปทีวีในความหมายของคืน เหมือนเมืองนอกจ่ายเงินแล้วก็ได้ดูหรือว่าจ่ายเงินซื้อจานจ่ายเงินเป็น
จ่ายเงินจ่ายเงินแล้วต้องได้ดูมีเงื่อนไข
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดว่าควรที่จะไปในวันข้างหน้าสำหรับแนวนโยบายของกสทก็คือการที่
อืม
มีฟรีทีวีที่คนสามารถที่จะดูได้จากทุกทุกแพลตฟอร์มในขณะที่ Pay ที วี เนี่ยควรที่จะเป็น premium content คอนเทนต์ที่มีคุณภาพที่หาดูจากฟรีทีวีไม่ได้
อืม
เพิ่มเติมขึ้นมาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าช่องดาวเทียมทั้งหลายวันนี้ก็ต้องปรับตัวที่จะต้องทำตัวให้ตัวเองเนี่ยเป็นออยู่ใน
อืม
format ของ Pay ที วี ให้ได้กิจ
ก็คือให้มีคุณภาพคนที่พร้อมจะจ่ายเงินเพื่อจะดูของคุณ
ถูกต้องครับ
ถ้าคนทำถึงขนาดนั้นไม่ได้ก็ล้มหายตายจากไปเองโดยปริยาย
อันนั้นผมคิดว่ากิจการโทรทัศน์คือการขายคอนเทนต์การขายคุณภาพของเนื้อหารายการ
อืม
แม้กระทั่งฟรีทีวีเองก็เป็นการขายคุณภาพของเนื้อหารายการเพื่อให้มีคนมาชมใช่ไหมครับ
ถูกถูก ฮะ
เราไม่สามารถที่จะเอากิจการทีวีไปใช้เพื่ออย่างอื่น
ฮะ
เพราะฉะนั้นแนวนโยบายของกสท.
ในการที่ขับเคลื่อนไปสู่การกำกับดูแลและแก้ปัญหาทั้งหมดได้ก็คือเข้าสู่สองระบบ
อืมท่าน
เมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าสู่สองระบบก็จะไม่มีช่องที่
ครับ อืม
ไม่มีคุณภาพ
ฉะนั้นที่เราอาจจะบ่นกันตอนนี้ว่าขายของขายของไม่มีคุณภาพหลอกขายยาขายของ พอถึงจุดหนึ่งแล้วพวกนี้จะหายไปเองมันอยู่ไม่ได้
ก็จะหายไปเองครับ
มันอยู่ไม่ได้
ครับแน่นอน
เอาระบบเข้าไปจัดระเบียบ
ถูกต้องครับ
เอาระบบเข้าไปจัดระเบียบในที่สุดก็อยู่ไม่ได้
ก็อยู่ไม่
ก็เหลือของจริง
ก็เหลือของ
ก็เหลือของจริงของที่คนอยากดูฉะนั้น
ครับ
ไอซีดีเลเคคากันมาในช่วงหลายปีก่อน
ครับ
ท่านจะเข้ามา
ครับ
ก็จะถูกจัดระเบียบโดยระบบที่เอาไปวาง
ใช่ครับเรา
อืม
เราไม่ใช้วิธีการในทางกฎหมายในการที่จะบังคับไม่ให้เขาทำ แต่เขาทำไม่ได้
ไล่จับกันไม่ไหว ไม่รู้อยู่ไหนแต่ละช่อง
ครับคือถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยแต่เราเปลี่ยนด้วยการสร้างโครงสร้างสร้างพื้นฐานให้มันถูก พอสร้างพื้นฐานให้มันถูกคนที่มันไม่เข้ากับระบบไม่ระเบียบไม่เข้ากับหมวดหมู่มันก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาอยู่ในระบบได้นะครับ
อืม อืม ก็ดูเหมือนว่าเรื่องใหญ่
ครับ
โทรทัศน์ดิจิตอลกำเนิดแล้วเดินหน้า
ครับ
วิทยุชุมชนเอาระบบไปจัดระเบียบ วิทยุดาวเทียมเคเบิลทีวีที่เลเคขาก็อยู่จัดระเบียบในที่สุดทุกอย่างก็ ทุกอย่างก็แก้ปัญหาได้
ครับ
ดูเหมือนว่างานใหญ่ๆผ่านไปแล้วหลังจากนั้นกสทจะนั่งเฝ้าดูอะไร
ผมคิดว่าเรื่องวิทยุเราต้องทำอีก สองสาม ปีเป็นอย่างน้อยนะครับโทรทัศน์เนี่ยภายในสิ้นปีนี้ทุกคนคงได้เห็นภาพ
ครับ
ว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับแต่วิทยุเนี่ยอีก
ครับ
สองสาม ปีผมคิดว่าต้องใช้เวลาขนาดนั้น
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเรามีแนวทางของการดำเนินงานที่ชัดเจนท้ายที่สุด
ครับ
กสทหรือกสทชชุดที่หนึ่งนะครับซึ่งยังมีเวลาอีกประมาณเกือบเกือบสี่ปีเนี่ยเราคงจัดระเบียบได้แค่นี้แหละ
ครับ ครับ
แค่กัดจัดระเบียบ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือพันเอกดรณัฐีสุคนรัตน์
ส่วน
ที่พวกเราในวงการทีวีกันเรียกกันว่าหมอตำแยหมอใหญ่ครับ ท่านและคณะของท่านรวมทั้งกสทช ทำคลอดโทรทัศน์ดิจิตอลออกมาพร้อมกันยี่สิบสี่ช่อง จะเป็นนิมิตหมายเป็นเรื่องใหญ่เป็นศักราชใหม่ของวงการโทรทัศน์ไทย หนึ่งเมษายนนี้หลายช่องก็เริ่มจะทดลองออกอากาศกันได้ ยี่สิบสามเมษายนกสทชออกใบอนุญาตให้อย่างเต็มรูปแบบนับหนึ่ง ของวันอายุสัมปทาน แปลว่าหลังจากยี่สิบสามเมษาอย่างน้อยช้าที่สุดยี่สิบ ยี่สิบห้าเมษาอย่างน้อยช้าที่สุดยี่สิบห้าพฤษภาทุกช่องยี่สิบสี่ช่องนี่คือ เรื่องใหญ่ของประเทศว่าด้วยทีวีดิจิตอลวันนี้ต้องขอบคุณประธานคณะกรรมการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์ซึ่งเป็นแขนงหนึ่งขาหนึ่งของกสทชพันเอกดรณัฐีสุคนรัตน์ครับขอบพระคุณท่านครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านนทีกับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ